สวัสดีครับผมสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสวัสดีพี่น้อง FC สวัสดีเพื่อนๆด้วยนะครับสวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้พบกับร่วมศึกษาไปด้วยกันกับสมจิตสมประเสริฐนะครับ วันนี้ได้ยืมนะครับได้ยืม พระ ของ FC ผู้ใหญ่ท่านหนึ่งนะครับ เอามาให้เพื่อนๆเราเนี่ยได้ รับชมกันนะครับ ทีแรกนะ พระองค์นี้นะครับ ผมก็คิดว่าเป็นสมเด็จบางขุนพรหมนะครับพิมพ์ฐานคู่นะฮะ แต่พอ เจ้าของพระเนี่ย เขาเข้าไป ประกวดนะครับประกวดพระ แล้วก็ ทางคณะกรรมการนะครับทางเซียนใหญ่พระเนี่ยเขา ใช้เครื่องสแกนนะครับแล้วก็ใช้กล้องส่องพระ ที่แบบ ขยายเต็มหน้าจอเลยนะครับเต็มจอคอมพิวเตอร์เลยนะครับ เขาบอกว่านะเขาบอกว่าไม่ใช่ผมพูดนะเขาพูดมานะครับเขาพูดว่า เป็นพระสมเด็จวัดระฆังนะครับสมเด็จวัดระฆังหูทิงดิ่ง ฐานคู่นะครับ ทำไมเขาจึงพูดอย่างนั้นนะครับ ผมก็ไม่เข้าใจนะครับว่าทำไมเขาจึงพูดแบบนั้นเพราะเขาบอกว่า เนื้อพระองค์นี้นะครับ คือ เนื้อเนี่ยออกไปทางสมเด็จวัดระฆังนะครับเขาจึงฟันธงว่าเป็นสมเด็จวัดระฆังฐานคู่หูทิงดิ่งนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยFC บางท่านนะครับเขาก็บอกว่า สมเด็จวัดระฆังเนี่ย ไม่มีฐานคู่นะครับ แต่ทีนี้ผมก็ พูดไม่ได้หรอกครับว่าจะไม่มีฐานคู่หรือมีฐานคู่เพราะว่าอะไรเพราะว่า สมเด็จวัดระฆังเนี่ย ตำนานเขาบอกว่า เป็นพระที่ สร้างมาหลายพิมพ์มากนะครับหลายพิมพ์มากแล้วก็ออกหลายวัดด้วยนะครับ วัดไหนที่ ท่านเจ้าพระคุณสมเด็จโตไปจำพรรษาไปอาศัยอยู่ก็จะสร้างขึ้นมาแล้วก็มีประชาชน ชาวบ้าน บางท่านก็แกะพิมพ์ให้ท่านเจ้าพระคุณสมเด็จโตเนี่ย คือให้แกะพิมพ์ให้แล้วก็ สร้างขึ้นมานะครับ วันนี้ผมเอาสมเด็จวัดระฆังพิมพ์นี้มาให้เพื่อนๆได้รับชมกันเนี่ยแป๊บหนึ่งนะครับคือไม่ค่อยชัด ผมจะ ขยายลงมานิดหนึ่งก่อนนะครับ เอามาให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะครับคือร่วมศึกษาไปด้วยกันนะครับ กับสมเด็จวัดระฆังพิมพ์นี้นะครับพิมพ์ที่ ผมก็ไม่ค่อยเคยเห็นเท่าไหร่นะครับนานๆผมจะเจอนะครับ ที่ผมได้มาวันนี้ได้มาเนี่ยเพื่อจะ เอามาให้เพื่อนๆได้รับชมนะครับ พระองค์นี้ ประกวดนะครับผ่านการประกวดนะครับ ติดอันดับมาที่เท่าไหร่ผมก็ไม่ทราบแต่ว่าประกวดแน่ๆนะครับ แป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมลอง ส่องกล้องดูเนื้อให้กับเพื่อนๆพวกเราเนี่ย FC เราได้รับชมไปด้วยกันนะครับ ว่าเนื้อสมเด็จองค์นี้ เขาบอกว่าเป็นเนื้อวัดระฆัง เนื้อจะเป็นยังไงนะครับ แต่ว่ากล้องก็ไม่ค่อยชัดเท่าไหร่แป๊บนึงนะครับ ไหนนะครับเนี่ย เนื้อองค์พระจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ คือ ผมก็พูดไม่ได้หรอกว่า เป็นวัดระฆังจริงหรือเปล่าบางกันพรมหรือเปล่านะครับแต่ คนที่เขาเอาไปประกวดเอาไป เช็คมานะครับ ไปเอ็กซเรย์ไปส่องกล้อง ขยายภาพให้ใหญ่เพื่อดูเนื้อเนี่ยเขาบอกมานะครับเป็นเซียนใหญ่บอกมานะครับไม่ใช่ว่า เซียนทั่วไปนะครับเป็นเซียนใหญ่บอกมาเขาบอกว่าเป็นสมเด็จวัดระฆัง พิมพ์ฐานคู่ หูทิงดิ่งนะครับ จริงๆแล้วสมเด็จองค์นี้ <coughs> ก็ ผมเคยเห็นในหนังสืออยู่ครั้งหนึ่งนะครับตอนที่ผมอายุยังประมาณ30กว่าปีนะครับ30 ปีเคยเห็นอยู่หนังสือโบราณหนึ่งเล่มหนึ่งนะครับ ที่เขาลงมานะครับเขาบอกว่าเป็นสมเด็จวัดระฆัง หูทิงดิ่งฐานคู่นะครับ ผมก็อยากจะส่องให้เพื่อนๆดูแต่ก็ ส่องไม่ค่อยเป็นนะครับแต่ก็พยายามส่องให้เพื่อนๆดูนิดนึงนะครับ เนื้อองค์พระจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ก็อาจจะเป็นไปได้หลายอย่างนะครับคือสมเด็จวัดระฆังบางองค์เนี่ย เขาก็บรรจุกรุบางขุนพรหมก็มีนะครับ นี่ครับเนื้อองค์พระเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ มาเดี๋ยวดูด้านข้างนะครับ เนี่ย เนื้อมีความสวยงามหนึกนุ่มอย่างมากเลยนะครับ เห็นไหมครับ แต่ในสายตาของผมเนี่ยผมมองยังไงผมก็ว่าเป็นสมเด็จบางขุนพรหมนะ แต่ผมไม่กล้าเถียงเขาเพราะว่า เซียนใหญ่เขาบอกมาว่าเป็นเนื้อวัดระฆังนะครับเป็นสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ ฐานคู่หูทิ้งดิ่งนะครับ ก็ผมก็เลยไม่เถียงเขานะครับผมแต่ว่า วันนี้สมจิตสมประเสริฐเนี่ย เอามาเพื่อนๆรับชมกันนะครับรับชมกันเพราะว่าเราจะได้ศึกษาไปด้วยกันนะครับไม่ใช่ว่าผมจะเอามา ดูคนเดียวได้ที่ไหนแล้วครับก็อยากจะให้เพื่อนๆเราเนี่ย พวกเรา FC เราเนี่ยได้ดูไปด้วยกันนะครับเนี่ยผมพยายามที่จะส่องให้เพื่อนๆดูเนื้อครับเห็นไหมครับ ดูเนื้อเขาดิ นะครับ เนี่ย ผมพยายามค่อยๆหมุนทีนิดทีนิดนะครับเนี่ย คราบแป้งยังมีอยู่นะครับพระสมเด็จองค์นี้นะครับเนี่ย ก็ยังคงความสวยงามนะครับองค์สมบูรณ์นะครับสมบูรณ์ นี่ครับ เดี๋ยวนะครับ เพื่อนๆใจเย็นนะครับผมจะพยายามส่องให้เพื่อนๆดูนิดนึงนะครับว่า เนื้อเป็นยังไงนะครับเนี่ยหูองค์พระนะครับจะมีสองข้างนะครับมีสองข้าง ทิ้งดิ่งลงมา เกศองค์พระจะชนซุ้มพอดีเลยนะครับชนซุ้มพอดีเลย เห็นไหมครับ เนี่ยด้านข้างนะครับด้านข้างเพื่อนๆดูให้ดีนะครับ วันนี้ร่วมศึกษาไปด้วยกันกับสมจิตสมประเสริฐเนี่ยเอาสมเด็จวัดระฆังนะครับมาให้เพื่อนๆได้รับชมกันเป็นวัดระฆังหูทิ้งดิ่งฐานคู่นะครับฐานคู่ เป็นไงครับ ก็ คงความสวยงามนะครับ <coughs> แล้วเราจะมาดูนะครับมาดูว่าสมเด็จองค์นี้ เขาดูยังไงนะครับ ดูยังไง มาดูนะครับว่าดูยังไง ลักษณะองค์พระนะครับ ก็จะมีรอย ตัดเช่นกันนะครับมีรอยเส้นแบ่งพิมพ์ตัดเช่นกันเห็นไหมครับเนี่ย คือ ยังมีรอยสเกลแบ่งพิมพ์นะครับยังอยู่เห็นไหมครับมองเห็นชัดอยู่เนี่ยด้านนี้นะครับ ด้านนี้ก็ยังเห็นอยู่นะครับ เนี่ย เห็นไหมครับ รอยสเกลแบ่งพิมพ์นะครับ หูองค์พระนะครับหูพระจะเป็นหูทิ้งดิ่งจด ลงมาติดกับบ่าองค์พระเลยนะครับแขนจะ ไม่ค่อยโค้งๆนะครับไม่ค่อยโค้งๆ แบบลักษณะสมมาตรนะครับคือโค้งแบบธรรมชาติแต่องค์นี้รู้สึกว่าจะเหมือน แขนขวาองค์พระเนี่ยจะหักศอกเข้ามานะครับหักศอกเข้ามา ฐานก็จะเป็นลักษณะเป็นฐานคู่นะครับเนี่ยเป็นคู่เป็นคู่เนี่ยยิ่งตรงนี้ยิ่งติดกันเลยนะครับเนี่ยฐานคู่ นะครับเขาจึงเรียกว่าเป็นสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ฐานคู่ ก็ เอามาให้เพื่อนๆ FC พวกเราได้รับชมกันวันนี้นะครับก็ขอบคุณนะครับขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านนะครับที่แวะให้กำลังใจและรับชม ก็เมื่อกี้ก็ได้ส่องให้เพื่อนๆดูเนื้อแล้วนะครับเดี๋ยวลองส่องให้เพื่อนๆดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้เราได้โอกาสทำคลิปแล้วก็ทำให้ เพื่อนๆได้เห็นไปด้วยกันนะครับเนี่ย เห็นไหมครับ ดูเนื้อของเขานะครับเนื้อของเขาเนี่ยแกร่งและก็สวยจริงๆนะครับ เห็นไหมครับเนี่ย แกร่งสวยงามมากครับเป็นธรรมชาติด้วยนะครับ มาดูด้านหลังครับ นี่เห็นไหมครับ ก็โอเคนะครับเนาะวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากมายก็ขอจบวิดีโอถ่ายทอดวิดีโอเพียงเท่านี้ก่อนนะครับพาเพื่อนๆมาชมสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ฐานคู่ นะครับฐานคู่ เขาเรียกว่าวัดระฆังหูทิ้งดิ่งฐานคู่นะครับเนาะก็ขอจบวิดีโอเพียงเท่านี้ก่อนนะครับขอเพื่อนๆทุกท่านจงมีความสุขนะครับโอกาสหน้าค่อยมาเจอกันใหม่สมเด็จองค์นี้นะครับมีใบประกาศด้วยนะครับผ่านการประกวดมานะครับแล้วก็ผ่านการเช็คมา ก็เจ้าของพระก็เปิดราคาด้วยนะครับไม่ใช่ไม่เปิดนะครับแต่จะเปิดแพงหรือถูกอันนี้ไม่ทราบแต่ถ้าเพื่อนๆท่านใดสนใจผมจะโทรถามราคาให้นะครับเนาะสวัสดีครับผมขอบคุณครับขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านนะครับสวัสดีครับ